วิราคะสูตรจเจริญสติปัฏฐานสีเพื่อความน่ายสาวสถีนิทานดูก่อนภิกษุทั้งหลายสติปัฏฐานสี่เหล่านี้อันบุคคลจเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพานโดยส่วนเดียว สติปัฏฐานสี่เป็นฉไฉนดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกําจัดอภิชาและโทมนัสในโลกเสียย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชาและโทมนัสในโลกเสียดูกรภิกษุทั้งหลายสติปฐานสี่เหล่านี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความปรัสรู้เพื่อนิพพานโดยส่วนเดียวจบสูตรที่สอง